สวัสดีค่ะ มาทักทายเพื่อนๆ วันนี้ไปตลาดนัด ได้อะไรมามั่ง ได้กระเจี๊ยบแดงเพื่อนๆ คุณยายจะแกะเอาเม็ดมันตากแล้วจะไปหว่าน สิเมื่อวานบ้าน บ้านใหม่น้ำเดิมเนาะ ยี่สิบบาทถุงบอกง่าย อันนี้กระเจี๊ยบแดงค่ะ เฮาก็จะมา แกะเอาแต่เปลือกมันเนาะ เอาแต่เปลือกมันไปตากแดดเพื่อนๆ แล้วก็เอาเม็ดมันออก เขา เขาแกะจังใดบุนี่ คุณยายก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ เนาะ เอาเม็ดมันค่ะ เอาเม็ดมันไป สิเอาเม็ดมันเมื่อวาน เมื่อวานบ้านเฮาเนาะ อืม ต้องใช้เขียงไหมเนี่ย ที่จริงก็เอาออกบ่ยากดอก โอ้ นี่ค่ะเม็ดมันจะเป็น ลักษณะนี้ มือเม็ดมันนะ เอาเม็ดให้เพื่อนดู เม็ดมันใหญ่อยู่จ้า เม็ดบักใหญ่ เราก็จะเอาเม็ดมันออก มันตากไว้ เอาเมื่อวานบ้านเฮา โอ้ หน่วยหนึ่งก็ได้หลายเม็ดอยู่เพื่อนๆ นี่เอาเม็ดให้เพื่อนดูเนาะ บางคนก็อาจจะ ยังไม่เห็น ยังไม่เคยเห็นอย่างคุณยายยังไม่เคย เคยกินอยู่แต่ว่า ไม่เคยเห็นเม็ดมันเนาะ เนี่ยเม็ดคือเม็ดมันค่ะ คุณยายก็จะ เอาตากแดด เอาเมื่อวานบ้านเฮา เพราะว่าบ้านเฮาฝนสิตกแล้ว อันนี้คือกะ กระเจี๊ยบที่เพิ่นขายตามท้องตลาดที่เพิ่นเพิ่นต้ม บ่แม่นกระเจี๊ยบโบราณพันธุ์พื้นเมืองเนาะ แกะออกมาแล้วก็ลักษณะแบบนี้จ้ะเพื่อนๆ ลักษณะของเพิ่นกลีบหนาสีสวย สีแดงเข้ม ถ้าเป็นอ่า พันธุ์บ้านเฮากะ มันจะบางๆเนาะ เพิ่นอันนั้นคือว่าพันธุ์ พันธุ์พื้นเมืองเพิ่นว่า เดี๋ยวคุณยายหาแนวใส่กันจ้ะ เดี๋ยวแกะเสร็จแล้วจะให้เพื่อนดูนะ ว่าจะได้เยอะเท่าไหร่ใน ยี่สิบบาทเราจะได้เยอะไหม เดี๋ยวมาถามเบิ่งนำคุณยายด้วยจ้า เดี๋ยวคุณยายจะแกะให้ดู